เข้าสปาเสร็จอาบอบนวด รู้สึกสบายตัวจริงๆเลยเรา อ่าเอาละ จะให้พวก wildhunt มันตามหาตัวฉันเจอไม่ได้ ต้องไม่ตกเป็นเหยื่อของพวก wildhunt ฉันต้องตามหาแกรอให้เจอ รอกันนะแกรอ ฉันจะไม่ให้ใครเดือดร้อนเพราะตัวฉันเป็นอันขาดอีลีสมบอก อีซิลิ hello what's up พวกเรารักษาระยะห่างเอาไว้นะเว้ย เฮ้ย ทอมโต้เป็นไงบ้างวะ อีกนิดได้เวลาโชว์มีดทำครัวของนายแล้ว จัดการมีดทำครัวพิฆาตอสูรเฮ้ยระวังไอ้ตัวไอ้พวกระเบิด ไข่เหลืองไฟเนอะเฮ้ยมันฟันแล้วเฮ้ยเจ้าชายหลบระวังมีฮิวก่อนเว้ยงานนี้ potion แตกกระจายกาดิโอได้เวลาโชว์ฟอร์มกล้ามใหญ่ของมึงแล้ว จีเอถอยไปเลย เอาละทำได้สวย ดัตโตถอยไปก่อน เฮ้ยไม่ได้ฉันต้องลุย เฮ้ยระวังเตรียม parry ให้ดีเออโอ้โหหมัดมันหนักมาก damage สูงไอ้เจ้ายักษ์ อีกนิดโฉมีทำครัวอีกครับ เอาละตอนนี้นกโตจัดการเลย yes เฮ้ย ความพิฆาตอสูรเฮ้ย เฮ้อ เออเอออุ้ยเจ้าชาย ซัดกระดองหญิงดูน่ะอยู่ในการควบคุมของพวกเราเลยครับ อดทนแข็งใจไว้นะนักตบ ฉันจะส่งอวยพร บุญกุศลพลังจิตไปให้พวกนาย แต่เวลายอมรับความจริงแล้วต้องใช้คาถาอัญเชิญสักที Hello what's up นกโตนายต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ ให้นกโตโจมตีระยะไกลพวกเราใช่นกโตนายต้องโจมตีระยะไกลนะโอเค เฮ้ย วาบสะบัน เฮ้ยต้องหลบก่อนรักษาระยะห่างโจมตีระยะไกล เฮ้ย วาบดาบสะบัน เฮ้ยเออมันบีบเจ้าชายแล้ว เติม potion เตรียมเตรียมรอเลยเออ ที่จะแตกตายเจ้าชาย เฮ้ยมันปาเจ้าชายแล้วเออดีนะเติม potion ล่วงหน้าไปก่อนเว้ย เอาล่ะดาบอสูรวิญญาณ นี่แน่เฮ้ยเอาโต้งทำอะไรนี่เฮ้ยโอ้โห อามิงเกอร์ เปิดอามิงเกอร์เว้ย เอาแล้วเนี่ยได้เวลาโชว์ความสามารถพิเศษของเธอแล้ว เวหาเมคาจอกกบาลอสูร บาป โอ้สวยงามมากเลยนี่จงคุกเข่าไปซะเจ้า โอ้โหมันฟันเยอะน็อกโต๊ะเอาละสวยมาก เฮ้ยดาบอสูรวิญญาณ ดาบอสูรวิญญาณ โอ้เด้งกระดงเด้าเลยเจ้าชายเฮ้ยเกือบโดนหมัดป้าป๋าครับเจอแล้วที่นั่นต้องเป็นที่ที่เป็นภูเขาที่สูงที่สุดแน่เลยครับ เย้ชโย จะได้โปรย เถ้ากระดูกของมาม่าสักที มันใช่เลยบ่อย ดูสิครับดูรายละเอียดรอยเท้าในหิมะสิครับนี่คืองานเกมที่ดีมีคุณภาพดูสิครับ ดูรอยเท้า บักอาเทสมันวิ่งลุยหิมะเป็นทางเลยนี่คือความใส่ใจในรายละเอียดของทีมงาน เยี่ยมมากเลยนี่คือ Game of the Year เฮ้ยทางนี้ไปไม่ได้นี่หว่าไอ้บอย โอ้ดูรอยหิมะสิครับ เยี่ยมเลย โอ้นี่คือ Game of the Year สมควรที่ได้รับตำแหน่ง Game of the Year เฮ้ย มีกล่องตรงนี้ด้วยวะเฮ้ยนกโตนายคือกุญแจสำคัญของพวกเรานะเว้ย อย่าเพิ่งตุยกระดุย เฮ้ย ฉันอยากจะบอกว่า ใครมันให้เราแต่งชุดแบบนี้วะ พร้อมโตเฮ้ยมันกำลังดูด เฮ้ยเฮ้ยไปไปไป ใส่ก็ได้เลย มันมีพลังดูดดาวเว้ย เอาละดาบมาสุดวิญญาณ โอ้ยกระเด้งด้งเด้าอีกแล้ว เจ้าชาย รักษาตัวรักษาเนื้อไว้ให้ดี รักษาเนื้อรักษาตัวทุยไอ้ฟอร์มโต้พูดไม่ถูก เฮ้ยยังไงดีวะจะเตรียมสมุดเตรียม potion ให้พร้อม เฮ้ยโอ้อาราเนียตีลังกาหลบอย่างเท่ อย่าเป็นตัวถ่วงฉันหรอกพวกนายน่ะเฮ้อ น็อกโต หาจังหวะเติม potion แหลกลานเลย เฮ้ยอุ้ยเฮ้ยหลบอย่างเท่เว้ยมันมี skill หลบเว้ย รักษาระยะห่างน็อกโต เอาแล้วเนี่ยไอ้ข้าไม่ตายเธออีก ได้เลย
Have a nice flight.
เมคาเวหา ไอ้เวทเจาะกระบาลอสูร จงคุกเข่าซะเจ้ายักษ์ อย่าจงคุกเข่าลงเฮ้ย มันยังไม่ล้มว่ะต้องใส่ต้องใช้อีกครั้งแล้ว ดาบกระสุนวิญญาณ
Take this.
พวกนายมันกำลังสนับสนุนอุ้ยระวังไอ้ไฟไข่เหลือง เติม potion แหลกลานงานนี้ เฮ้ยเจ้าบ้านี่ น็อกโตรักษาระยะห่างเอาไว้อย่าเพิ่งประมาท
On your mark.
อีกนิดได้เวลาแล้วน็อกโตเตรียมตัวนะ มีดเจาะกระบาล นี่แน่สวยงามมากน็อกโตเฮ้ยวาร์ปสวรรค์เลย เฮียเอาละกาดิโอนายทำได้ดีน็อกโตเตรียมปืนเลย เฮ้ยไอ้บอย มาดูเรียบไกลนี่สิวะ เห็นไหม วิวทำวิวเขาทำหิมะวิวภูเขาท้องฟ้านภาที่สวยงามจริงมาเห็นไหมป๊าป๊า เจอทางแล้วครับ ต้องขึ้นไปบนนั้นครับมันมีทางอยู่ เออจริงด้วยวะ ต้องขึ้นทาง นี้สินะ
You hear those voices too, right?
Yes, be silent.
เราต้องไปอีกไกลไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่เราต้องไปที่ที่สูงที่สุด อาจจะเป็นโจทันฮามก็ได้นะ โจทันฮามเหรอครับ หรืออาจจะ ไม่ใช่
The same man who came to our house.
เฮ้ยมีเสียงคุยกันข้างบน
You said you killed him.
ตามหาตัวพวกมันให้เจอวัสวะหา เฮ้ยย่าโอ้โดนขี้ด่าแตกกันเลย <laughs> damage ไฟอย่างสูง เฮ้ยเจ้าชายโดนอีกแล้ว บ้าใช่ไหมเลยเจ้าชาย potion แตกแดกกระลาน เฮ้ยย่าโอ้วาร์ปยังไกลก่อนอะไรเนี่ย เข้าไปชิดหน่อยขวานสวัสดอุ้ยอะไรเนี่ยเกือบโดน อะไรของเธอวะเนี่ย เฮ้ยระวังระวังดาบยักษ์ไฟของมันนะ
Four Eyes, you gonna turn this around or what?
ระวัง ดาบของมันพวกเรา
Would I were only able.
เจ้าชายเตรียมโจมตีนะดาบประสุดวิญญาณนี่ฟันกระด้งหัว เฮ้ยย่าแต่ชายน่ะนี่เสียเลือดเว้ยเฮ้ย ว้าเอาอีกแล้ว วิญญาณเสือเฮ้ยมีพวกเหลืองเสือกเว้ย ไอ้ไฟเหลืองเสือกระวังด้วยเจ้าชาย
Is that all?
เติม potion ก่อนเฮ้ย เฮ้ยมันดูดีแล้วอีกนี่ เฮ้ยมีสวัสดิ์ล็อกโตเตรียมตัวเลย อ้ากาดิโอฟันดีว่ะ ดาบใหญ่ของมึงไม่ค่อยโดนแล้วนะกาดิโอเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นสินอกโต ของโตมีอะไรวะ ทำนี้จะช้า มาแล้วเนี่ย ร้อนหลังมาหน่อย เฮ้ยน็อกโตรักษาเดียหาไว้นะ มันกำลังแกว่งดาบเฮ้ยสวยกระดุยเติม potion รอเลยตอนนี้เลยเว้ย วิญญาณเสือระเบิดเพลิงพิฆาต
Boys, we're in the home stretch.
ทำได้สวยน็อกโต อะไรเนี่ยเอาอีก จัดการเลยได้เลยพวก เมคาเวหาสายเวทเจาะกระบาลอสูร ปัสบาบ
You say so.
โอ้โหยังไม่ตุยอีกแฮะ
Uh, I'm not
มันโคตรทนเลยว่ะเจ้ายักษ์นี่ คือถึกทนจริงหรือว่าเวลเราเรามันต่ำวะ ไอ้โลนซ่านั่น
Must be important if the sons of
มันหักคอข้า และเขี่ย กูลงบน
Thor deign to grace me with their presence.
เหว บ้าชะมัดเลย
Tell me,
ฉันต้องตา มหามันให้เจอ
you two still tripping over yourselves to impress Daddy?
พวกนายเจอมันไหม แต่ฉันจะต้องทรมาน พวกแก
Tattooed man.
เว้ย
Tracks show he now travels with a child.
เจ้าไม่มีอ่ะแต่เจ้าไม่
Where would they go next?
เดินดวงตาข้างเดียวจะต้อง ถูกทรมานนี่เป็นคำสั่งของโอดิน
Why would I know that?
You the smartest man alive, aren't you?
ใช่แต่ไอ้เจ้าสอง พ่อลูกนั่นน่ะต้องตามหาตัวมันให้เจอ นะ
Smarter than all the dead ones, too.
ถ้าเจอมันแล้วก็ ฉันจะจับ ลูกชายมันไปทำ
You help me, I help you.
ปุ๋ย <laughs> เฮ้ย
Tell me where they are,
มันจะเอาเราไปทำปุ๋ยพ่อ
and I'll talk to Odin.
เฮ้ย
Your father won't let me go, Baldur, and he won't let you kill me.
ฉันนี่แหละ เอาพลังจากมัน โดยเฉพาะไอ้โลนซ่าเค
You have nothing to offer me,
โทสคนนั้นน่ะ
so take your questions,
บังอาจมาทำให้กูเสียฟอร์ม
take your threats, take these two worthless wankers, and piss off!
หักป๋องกระดองคอข้า และเขี่ยข้าลง ไปยังเหวไปไปตามหาพวกมัน
When no one's looking,
เจอเจ้ากับข้าแล้วไม่มีข้า จะทรมาน
we'll be back for your other eye.
เจ้าจนกว่าเจ้าจะบอกความจริงให้ โอดินได้รู้เว้ยว่าอาวุธลับของพ่อข้าอยู่
Don't you forget it.
ที่ไหน
Really are, aren't we?
Hello พอมโตมึงตื่นได้แล้วอย่านอนขี้เศร้า ต้องชุบชีวิตพอมโตแล้วไอ้พอมโตโอเคนกโตฉันฟื้นแล้วนอนตั้งนาน ครับเอาละ ขวานพิฆาตอสูรนี่เนี่ยไอ้หัวเหลืองไอ้พวกไฟไข่เหลืองระวังในพวกนี้มันจอบหลอยเฮ้ยแพ้ดิสัตว์เหยียบว้าวโอ้โห มันฟันมาพอดีเลยโดน damage เต็มๆเลยเจ้าชายเจ้าชายระวังไอ้ไข่เหลืองไอ้ไฟไข่เหลืองมาใกล้แล้วเติม potion ก่อนเว้ย เฮ้ยได้เวลาเปิดโอลิงเกอร์แล้ว นี่แน่ซ่าโอ้โห วันสอยกระดอยวาแตก ข้ามาตายของฉันที่รับมาจากพ่อข้านี่แน่ แต่มันหมดไวว่ะเสียดายเฮ้ย โอ้แต่ยักษ์นี่มันทนมากเลยนะ ขนาดนกโตใช้ท่าไม้ตายยังสู้ไม่ได้ ว้ายอาราเนียเด้งกระเด้า เฮ้ยไฟจะล้นอาราเนียแล้วว้ายจะเพิ่งได้รีบเติม potion ด่วนอย่าให้พวกนั้นมันเจอตัวเราไม่ได้นะบอยต้องไปอีกเส้นทางหนึ่งเว้ย ถ้ามันเจอตัว ข้ากับเจ้าเจ้าอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะเจ้าคือสิ่งสำคัญสำหรับข้าเข้าใจไหม นี่มันเรื่องราวของเบลเดอร์เนี่ย เดี๋ยวโทษไอ้เบลเดอร์นั่นน่ะ ต้องระวัง อย่าคิดไปลุยเดียวกับมันเขาจะไม่บ่อย ปล่อยข้าเอง ถ้าเจอมัน ข้าจะจัดการกับมัน ไม่ได้นะป๋าผมต้องช่วยป๋า เฮ้ยเยโฮเรามาถึงแล้วป๋าป๋า
Ah, the very topic of conversation.
เฮ้ย พวกเจ้าสองคนมาแต่ใส
A tattooed man traveling with a child.
พอดีเลยข้ากำลังต้องการความช่วยเหลือ เออ
We took their path.
มึงเป็นไผ่เจ้ายักษ์บ้านี่มันอันตรายมาก เพื่อนเราน็อกดาวน์นอนสองกระดองกันหลายคนเลย ต้องชุบชีวิตขึ้นมา
Get your asses
ระวังด้วยนะน็อกโตเอาแล้วเนี่ยเอ้ย เอาเลยจัดการ โชว์ฟอร์มท่าไม้ตายสุดยอดของเธอ
Flight.
เวหาไสยเวทขั้นที่สองเจาะกระบาลแทงกระบาลต่อศูนย์นี่แน่สองกระดองเรียบร้อย
Thanks.
ไอ้ไข่เหลืองไฟพวกมึงทำให้รำคาญ ว่าชะมัดเลยคือเยสวะ ขวานฟาดไข่เหลืองเรียบร้อย ไข่เหลืองไป สวยมากอะไรเนี่ย น็อกโตนายทำได้ดีมากนะ ตัดตัดเดตัดตัดตัดไอ้พอมโตบักฮามึงเสร็จก่อนเพื่อนเลย แต่พอมโตมันยิงแรง เลยอาวุธพอมโต
Sounds like someone's in a good mood.
นี่แรงมากนะ
Basking in our hard-fought victory, I presume.
damage สูงมากขอบใจ มากนะอะไรเนี่ย
Thanks for the help.
ที่ช่วยพวกเรา เธอสุดยอดจริงๆนะ แถมสวยเซ็กซี่อีกต่างหาก ว่าไหม นายชอบอะไรเนี่ยหรือเปล่าว่าไอ้พอมโต เฮ้ย Final Fantasy xv God of War Omega